ออกมาตัดพ้ออย่างหนักร่ายยาวนะครับคุณผู้ชมสำหรับกระต่ายพรรณนิภา นะครับกรณีที่เธอมีการไปร้องเพลงและปรากฏว่าเธอถูกจับผิดถูกวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่มีการไปร้องเพลงผิดเธอบอกว่าเธอเสียใจมากครับถูกบูลลี่นะครับแล้วก็ถูกจับผิดถูกเหยียด ถูกบูลลี่ถูกวิจารณ์ แน่นอนนะครับว่าพักหลังนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรเธอก็ถูกจับผิดแล้วก็ถูกวิจารณ์มาอย่างต่อเนื่องนักร้องชื่อดังอย่างกระต่ายพรรณนิภาภรรยาสาวของครูไพบูลย์แสงเดือน ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับก็จะนำมาซึ่งกระแสดราม่าอยู่บ่อยครั้ง เมื่อไม่นานมานี้ครับสาวกระต่ายเธอไปร้องเพลงในสถานที่แห่งหนึ่งและได้ร้องเพลงดังทรงอย่างแบดนะครับนี่ครับซึ่งเป็นเพลงที่นิยมอยู่ในขณะนี้แต่ปรากฏว่ากลับร้องท่อนเนื้อเพลงผิดไปจากท่อนเพลงที่ต้องร้องว่าทรงยังแบดแซดอย่างบ่อยนี่กลับร้องเป็นทรงยังแบดแซดอย่างบ่อย ร้องผิดจากบ่อยเป็นบ่อย ชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาวิจารณ์สิครับแล้วก็บูลลี่ล้อเลียนเรื่องเสียงร้องเพลงนะครับจากเพลงร็อกกลายเป็นเพลงลูกทุ่งร้องได้ยังไงนี่ก็ไปแซวเขาขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนก็เข้ามาให้กำลังใจสาวกระต่ายเช่นกัน ความเคลื่อนไหวล่าสุดจากตัวสาวกระต่ายเองนะครับเธอเคลื่อนไหวผ่านทาง TikTok ในเชิงตัดพ้อที่ถูกวิจารณ์และก็ล้อเลียนอย่างหนัก ร้องเพลงแต่ละเพลงหนูตั้งใจร้องมากๆหนูพยายามพัฒนาและปรับปรุงตัวเองมาตลอด หนูเป็นคนร้องเพลงไม่ได้เพราะอะไรเลย ไม่ได้ร้องเพลงเพราะอะไรเลยแต่ยังมี FC กลุ่มเล็กๆที่คอยให้กำลังใจและก็คอยฟังเพลงของหนู หนูเสียใจมากนะคะที่ทำออกมาได้ไม่ดีพอหนูไม่รู้ว่าหนูต้องทำตัวยังไงจึงจะถูกใจของทุกคน หนูกดดันมากๆบางคนเอาหนูไปบูลลี่เรื่องการร้องหนูแอบเสียใจมากๆหนูไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะหรืออะไรเลยแต่เวลาหนูได้ร้องเพลงหนูมีความสุขมันได้ปลดปล่อยความเครียดได้ดีมากๆเรื่องการร้องของหนูเป็นมาสักพักแล้วค่ะ แต่หนูพยายามพัฒนาตัวเองมาตลอดเพราะสภาพร่างกายของหนูเองก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ถ้าหนูผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยจริงๆนะคะคือหนูไม่ไหวจริงๆครับ และขอบคุณคอมเมนต์ที่อบอุ่นของพี่ที่ให้กำลังใจด้วยนะคะ ถ้าหนูไม่ได้ตอบคอมเมนต์ จะนอนไม่หลับเลยปกติหนูไม่ค่อยพูดด้วยซ้ำแต่หนูแอบเสียใจมากๆค่ะผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ น้องกระต่ายคุณกระต่ายก็โพสต์ข้อความยาวเหยียดผ่านทาง TikTok หลังจากที่เธอเนี่ยไปร้องเพลงทรงอย่างแบดแล้วร้องผิด จนมีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาแซวมาล้อเธอ วิพากษ์วิจารณ์การร้องเพลงของเธอจนทำให้เธอเนี่ยบอกเลยครับว่าเสียใจกับเรื่องนี้มากครับ
บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟน้องบะจางน้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผม อีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับ งานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ ภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland 2022 นะครับ ไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้น 4 ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้ เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับจนถึง 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ